อะไรนะฮะ ไม่เหนื่อยเลยครับผม สนุกมาก อ่ะแล้วไงต่อ <laughs> ถามคำถาม มีคำถามไหมครับ มีใครมีคำถามไหมครับ เปิดโอกาสได้แบบให้ได้พูดคุยกัน มีใครมีคำถามไหมครับ เอาเอานี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราแบ่งไงดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ด เยอะไปปะ เอาฝั่งนี้ก่อน มีใครมีคำถามไหมครับ คนไหนคนไหนดีครับ เดี๋ยวจะให้โหวตกันในนี้ว่าใครจะเป็นคนถามนะครับ เดี๋ยวไปแบ่งกลุ่มกันออกไป คนไหนดีคนไหนดีอ่ะพี่คนนู้นพี่คนนู้นพี่คนนู้น ไปเที่ยวมาสนุกไหม ดีครับผม สนุกดีครับก็ไปเที่ยวกับที่บ้านมา เป็นระยะเวลาสองอาทิตย์นะครับผมคิดถึงทุกคนมาก อยู่อยู่คนเดียวมันเหงาปากครับเหงาปาก เราเลย ก็ดีครับผมไม่ได้เพราะว่าช่วงที่ทำคอนเสิร์ตหรือว่าทำงานหนักๆอะไรเงี้ยเราก็ห่างจากที่บ้านไปนี่อาม่ามาแล้วอาม่ามาแล้วอาม่าเพิ่งมาแล้วอาม่าผม ห่างจากที่บ้านไปก็ได้ได้กลับไปกินอยู่ด้วยกันนอนอยู่ด้วยกันก็ได้กลับไปใช้เวลาร่วมกัน บางคนถามแล้วปกติไม่ได้กินอยู่ด้วยกันนอนด้วยกันหรอ ไม่ใช่นะครับหมายถึงว่าไปเที่ยวนี่คือตั้งแต่เช้ายันเย็นทุกวันทุกวันนะก็ได้ได้อยู่กับอากงอาม่าป๊าป๊าม้าเจกโกอพี่อน้องทั้งหลายนะฮะ ห่างๆกันไปกันมาดีครับไปเที่ยวก็โอเคแต่ว่าได้อยู่กับครอบครัวก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งอ่าเขาเรียกว่า หนึ่ง สถาบันที่เราต้องรักษาความสัมพันธ์ไว้ให้ดีนะครับผม รักครอบครัวทุกคนครับ เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ คนไหนก็ได้พี่เลือกเลยพี่จะได้รับกรรมไป
什么呀？
问问题是吗？
เอาละ
When when you come back, when you will come back to China, China, China. Will you back China?
อ่ะใช่น่ะ
Where you come from? When will you come back to China?
อ่า very soon very soon very soon ทางนี้ครับทางนี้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 หนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคนอ่ะพี่คนนู้นพี่คนนู้นพี่คนที่ใส่ฮู้ดอ่ะ
คือหนูอยากรู้ว่าพี่กินข้าวกับอะไรทำไมหล่อจังคะ
อะไรนะฮะกินข้าวกับอะไรใช่ไหมคือกินกินปกติเลยครับกินปกติเหมือนคนธรรมดาเลยแต่ว่าเกิดมาก็เป็นอย่างนี้เลยคือเชื้อเชื้อสารตั้งต้นมันมาแบบนี้เลยกินอะไรก็ก็อย่างนั้นเลยขอบคุณมากครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ล็อกสองล็อกสองครับคนไหนคนไหนอ่ะพี่เลือกเลยพี่เลือกเลย
ไม่ออกใช่ไหมคะจะถามว่าชอบของขวัญที่พี่พีให้ไหม
รู้เหรอว่าพีพีให้อะไรรู้เหรอชอบชอบชอบของขวัญทุกชิ้นนะครับผมจากทุกคนนะเพราะว่าเราให้ด้วยใจเราไม่ได้ให้ด้วยของนะครับผมมันเป็นของที่มีคุณค่าจากความรู้สึกที่ใส่ลงมาในของนะครับอ่ะล็อกสามล็อกสามล็อกสาม
พี่กินมีใบปริญญาแล้วแล้วพี่กินมีหวานใจแล้วหรือยังคะ
มีแต่หวานเจี๊ยบด้วยนะครับแต่ไม่ได้มา นี่ไงเนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นหวานใจผมหมดเลยนะทุกคนเลย ต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไปต่อไป มีไหมไม่มีไปต่อเลยก็ได้นะครับ
ได้เห็นเหมือนว่าพี่บิวกิ้นกับพีพีใส่ชุดครุยกัน
พีพีพีก็ใส่นะ เพราะว่าเพราะว่าชุดคุยผมยังอยู่อยู่ผมยังยังไม่ได้คืน มีอีกหลายคำถามเลยใจเย็น ทางทางนู้นทางนู้นครับทางนู้นทางนู้น ทางนู้นทางนู้น คอนเสิร์ตจากเบลสุพล ทางไหนครับในเรื่องไหนครับ ไม่น่าถามต่อเลยอ่ะ เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ เกิดมาผมก็รักครอบครัวเลยนะครับผม นะ ความรักครอบครัวนะครับผม ไม่ต้องเรียนนะครับเกิดมา ได้เลยนะครับผม ต่อไปเลยครับผม มีมุกไหมครับฝั่งนี้มีมุกอะไรคำพ้องอะไรไหมครับ อะไรนะฮะ เอาใจเพื่อนใหญ่เลยเอาใจเพื่อนใหญ่เลยโอ้โห <laughs> ต่อไปต่อไป ต่อไปต่อไป ตรงไหนนะครับอยู่ตรงไหนนะครับขอดูขอดูโอเค
สามอย่างในปีนี้ที่บิวกิ้นประทับใจที่สุดค่ะ
โอ้ เออถามอย่างนี้สินะ สามอย่างในปีนี้ที่ประทับใจเหรอครับ มีที่นั่งไหมเอ่ยอะไรนะ ก็ สามอย่างที่ประทับใจนะครับจริงๆปีนี้เป็นปีที่ ที่เข้มข้นของผมมากเลยนะก็รู้สึกว่ามีโอกาสได้ทำอะไรหลายๆอย่างนะแล้วก็ได้ได้เจอกับอะไรที่ที่ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้เจอแล้วมันก็มาสแต็กกันในปีนี้หมดเลยนะครับ สามอย่างที่ที่ยิ่งใหญ่ของผมเลยนะในชีวิตในในปีนี้ของผมนะอย่างแรกก็คือ เอ่อ การได้เล่นหนังแล้วกันได้เล่นหนัง เงียบเลยเงียบกริบ ผมเป็นคนผมเป็นคนบ้ายอนะครับถ้าเกิดว่าใครส่งเสียงผมก็จะดีใจนิดนึงนะฮะขอบคุณมาก แซวแซว ก็อยากให้ทุกคนได้ดูหนังแล้วนะครับปีหน้านะครับ Title เอ่อ Project Title The Chinese Family นะครับเดี๋ยวน่าจะมีชื่อหนังประกาศมา เร็วๆนี้นะครับอย่างที่สองน่าจะเป็นการ ได้ขึ้น คอนเสิร์ตของ David Foster ครับผม แต่จริงๆแล้วมันเกินสามแล้วเนี่ยเต็มไปหมดเลยอะ ใช่ไหมยังมีคอนเสิร์ตมีวันเกิดแล้วก็นี่มีเรียนจบมีโอ้โห เยอะเลยอะเอาประทับใจทุกอย่างเลยแล้วกันอ่ะไปไป เพราะว่าทุกคนก็ไปคอย support อยู่ตลอดนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนเรามีความทรงจำที่ดีกันเยอะมากๆนะครับปีนี้ ต่อไปเลยครับ เดี๋ยวพี่เบลจะร้องเพลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวรีบรีบเดี๋ยวพี่เบลจะขึ้นร้องแล้ว
อยู่นี่นะ บิวกินเมื่อไหร่จะคืนหมอนเน่าน้องพีพีคะ
เออ เอ๊ะวันนี้มันวาระอะไรกันเนี่ย วันนี้ หมอนเน่าพีพีเหรอเขาไม่ได้ให้ยืมเขาให้เลยเขาให้เลย แล้วเขาก็ไม่ได้ทวงด้วยนะฮะ เออ อ่ะไปต่อไปนะ ถึงไหนแล้วเนี่ย อีกสองคำถามใช่ไหมครับสองล็อกนะ โอเค
อยากถามว่า พีพี
ดีๆนะดีๆนะ
พียังยัง
อ๋อ
พีพีบิวกินบฟกเป็นเรื่องจริงไหมคะ
ก็ ผมพีพีก็เป็น friend กันมานานแล้วครับผม รู้จักกันมานานรู้จักกันมานานครับผม สุดท้ายสุดท้าย รู้งี้สักห้าคำถามก็ดีเนาะ สุดท้ายสุดท้ายครับ
บิวกิ้นเออคอนเสิร์ตมาเมื่อไหร่คะ
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตครั้งต่อไป
คอนเสิร์ตครั้งต่อไปเหรอครับ พี่เบล คอนเสิร์ตครั้งต่อไปเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะจัดที่นี่นะครับยิมเนเซียมห้า คอนเสิร์ตครั้งต่อไปก็ คิดว่าคิดว่าไม่นานนะครับคิดว่าไม่นาน แต่ว่าแต่ว่าจะเป็นจะเป็นรูปแบบไหนมากกว่าอะไรเงี้ยเออ อาจจะเป็นคอนเสิร์ตแบบ พี พี แล้วผมไป ไปแจมอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นคอนเสิร์ตด้วยกัน หรือเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยว หรือเป็นคอนเสิร์ตพี่เบล หรือเป็นคอนเสิร์ต คิดว่าไม่นานแต่ว่ารูปแบบเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะ ได้รู้กัน อีกไม่เกินสามสิบปีนี้ได้รู้แน่นอนครับผม โอเค